คือในปีหน้าเนี่ยทางทิศทางของภาคเหนือเนี่ยจะกระตุ้นอยู่ 2 ตัวนะคะตัวแรกก็คือกระตุ้นค่าใช้จ่ายจากนักท่องเที่ยวนะคะตัวที่ 2 ก็คือกระตุ้นความถี่ในการเดินทางทีนี้ถามว่าการที่จะกระตุ้นค่าใช้จ่ายกับกระตุ้นความถี่เนี่ยเราใช้สินค้าตัวไหนนะคะตอนนี้เนี่ยเราโฟกัสอยู่ที่ 5F จริงๆ 4F ที่เป็นโฟกัสหลักๆนะคะตัวแรกก็คือในเรื่องของอาหารยกตัวอย่างเมนูเดียวลาบเหนือเนี่ย กินที่เชียงใหม่ลาบรสชาติหนึ่งไปกินที่แพร่อีกรสชาติหนึ่งไปกินที่น่านเนี่ยใส่มะแขวนก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะก็คือมันมีความหลากหลายในความเป็นเหนือของแต่ละจังหวัดอันนี้ก็คือในเรื่องของอาหารที่เราจะใช้ในการกระตุ้นการเดินทางให้นักท่องเที่ยวนะคะอันที่สองก็คือในเรื่องของ faith นะคะตัว faith เนี่ยก็คือเรื่องของความเชื่อต่างๆในภาคเหนือเนี่ยมาไหว้พระที่ไหนแล้วก็ไหว้พระเจ้าทันใจนะคะแล้วก็จะต้อง สิ่งที่ขอพรนั้นเนี่ยก็จะได้ในทันใจส่วนตัวที่3เนี่ยก็คือในเรื่องของแฟชั่นในที่นี้ก็คือแต่ก่อนบอกว่าผ้าพื้นเมืองเหนือเนี่ยมีแต่หม้อห้อมขายไม่ได้ราคาแต่จริงๆแล้วแฟชั่นเหนือเนี่ยมันมีมากกว่านั้นมันมีการนำออกมาออกแบบมีดีไซน์อย่างเงี้ยวันนี้ที่มากันเนี่ยผู้ประกอบการท่องเที่ยวก็จะมีการแต่งชุด modern ล้านนาที่มีการ apply นำผ้าพื้นเมืองเนี่ยไปต่อยอดเพราะฉะนั้นการเดินทางแล้วมาถึงเนี่ยได้ท่องเที่ยวได้มีโอกาสมาใส่ชุดพื้นเมืองแบบชาวเหนือเนี่ยหรือว่าซื้อกลับไปเนี่ยก็จะเกิดความประทับใจแล้วอาจจะต่อยอดไปจนถึงจัดทำเป็นแฟชั่นโชว์ภาคเหนือนะคะสินค้าที่มีดีไซน์แล้วก็นำไปจำหน่ายในที่ต่างๆหรือแม้กระทั่งนำแฟชั่นโชว์แบบนี้ออกไปต่อยอดที่ต่างประเทศนะคะส่วนตัวที่4เนี่ยก็เป็นเรื่องของ festival เชียงใหม่เนี่ยได้รับรางวัลนะคะ เป็น City of Festival แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้รับรางวัลเป็น City of Craft นะคะของยูเนสโกด้วยนะคะซึ่ง ในเรื่องวิถีชีวิตที่ก่อให้เกิด festival เนี่ยนะตามประเพณีเทศกาลตามประเพณีวันปีใหม่เมืองสงกรานต์วันลอยกระทงอะไรต่างๆก็มีแต่มันยังมี festival ที่เกิดจากเป็นอีเวนต์เล็กๆอย่างเช่นเทศกาลชากาแฟ craft แพร่ craft นะคะน่าน Music Fest อะไรต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นมาอยู่ภายในภาคเหนือนะคะอันนี้จริงๆแล้วเราโฟกัสอยู่ 4F แต่จริงๆแล้วมันมีอีก F หนึ่งที่เรากำลังพยายามจะทำก็คือเรื่องฟิล์มนะคะเรามองว่าเอ้ยแบบดูใน Netflix เนี่ย มีหนังขึ้นมาแล้วพาไปเที่ยว ใช้ location จังหวัดหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ปรากฏมีนักท่องเที่ยวตามเข้าไปเยอะนะคะตอนนี้เนี่ยก็มีหนังภาพยนตร์นะคะมีละครเนี่ยหลายๆเรื่องที่กำลังจะมาถ่ายทำในภาคเหนือเราพยายามจะเข้าไป support เพื่อให้หลักเราใช้ภาคเหนือเป็น location โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมอกหนาวๆดอกไม้ในช่วงหน้าหนาวนะคะเพื่อให้หลังจากนั้นเนี่ยเราคิดว่าแฟนละครแฟนหนังเนี่ยก็จะตามมาใช้จ่ายในภาคเหนือค่ะ